สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อมจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะ เห็นไหมนี่คืออะไรเอ่ย โอ้ยอยากรู้จังเลยว่าข้างในคืออะไรคะพี่น้องคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ เราอยากกินก็ต้องซื้อค่ะ แต่ยังไม่เห็นของข้างในว่ามันคืออะไร โอเค เรามาเปิดดูเลยนะคะ เปิดดูซิว่าข้างในคืออะไร ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห เขาห่อมาอย่างดีเลยนะ แต่ว่ามาถึงที่นี่กล่องก็ยับหมดเลยนะคะพี่น้องคะ แสดงว่าขนส่งนี่รุนแรงมากค่ะ นี่แดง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  เห็นไรเอ่ย เห็นไรเอ่ย ตรงนี้ค่ะ นี่ พี่น้องคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือบัวหิมะค่ะ บัวหิมะที่ปลูกที่นี่นะคะ พี่น้องคะ หัวไม่ใหญ่มาก ก็เท่าแขนแม่อ้อม บางลูกก็เล็กๆนิดเดียวนะคะ มีสีแดงแล้วก็มีสีขาวนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเนื้อด้านในจะเป็นอย่างไร ใครเดาถูกนะ เอาแบบนี้ แม่อ้อมเนี่ยเป็นแม่ค้าที่ขายบัวหิมะที่เมืองไทยนะ บัวหิมะนี่ที่เมืองไทยนี่โอ้โห ถ้าใครที่ได้อยู่เมืองไทยนะ ช่วงนี้นะ บัวหิมะจะอร่อยมาก เนื้อเขาเนี่ยจะ เขาเรียกว่าสีทองเนาะ สีทองเหลืองอร่าม อร่อยฉ่ำหวานมาก แต่อันนี้ไม่รับประกันว่ามันเนื้อข้างในจะแดงจะ เอ้ย ไม่ใช่แดง จะเหลืองหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นบัวหิมะที่ปลูกต่างประเทศนะคะพี่น้องคะ ดังนั้นเนี่ย เนื้อด้านในของเขาเนี่ยยังขาวอยู่ก็ต้องขุดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้นะคะ หิมะมา บัวหิมะนี่เขาไม่ชอบเย็นมากนะ เขาชอบอากาศเย็นๆ แต่เขาไม่ชอบ frost นะคะ ก็คือเป็นไอซ์อะ เป็นน้ำแข็งอะ ถ้าเป็นน้ำแข็งพวกนี้เน่าหมดเลยค่ะพี่น้องคะ ดังนั้นเราจะต้องขุดเขาออกก่อนที่เขาจะเจอกับน้ำแข็ง เจอ frost นะคะ ดังนั้นน้องก็เลยยังไม่พร้อมที่จะกินเท่าไหร่ เราก็ต้องขุดเขาแล้ว นี่คือสาเหตุว่าทำไมเนื้อถึงไม่เหลืองไม่ทองนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอย่างไร อ่ะ เรามาปอกอันนี้แล้วกันนะ เรามาปอกผลนี้ดูนะคะพี่น้องค่ะ เพราะเนื่องจากแม่อ้อมก็อยากกินมาก ไม่ล้างแล้วเนาะ เพื่อนๆ แม่ค้าที่เขาแพ็คมาเขาน่าจะล้างให้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะมาปอกเนื้อข้างในให้ดูนะคะ เรามาดูเนื้อข้างในเลยค่ะ ว่าเนื้อในเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้องคะ อยู่ที่นี่ถ้าอยากกินก็ต้องซื้อค่ะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่มีกิน บางครั้งมีตังค์ซื้อก็ไม่มีนะคะ อันนี้คือเพื่อนที่เขามาแต่งงานที่นี่ เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละ เขาพยายามที่จะเอาของไทยๆเนี่ยมาปลูกที่นี่นะคะ พี่น้องคะ ดังนั้นเนี่ยปีนี้แม่อ้อมกลับไปเมืองไทยอะค่ะ แม่อ้อมกลับไปเมืองไทย แม่อ้อมเลยไม่ทำสวนนะ ปกติทุกปีเนี่ยแม่อ้อมจะปลูกกินเองค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยแม่อ้อมไปเมืองไทยไปดูสวนเอบิว เอบิว เอบิวนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม่อ้อมก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำสวน ก็เลยต้องซื้อเขากิน เห็นไหมคะ เนื้อเขาไม่แดงนะคะ พี่น้องคะ นี่ อ่ะ โอ้โห พี่น้องจะบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะคะ นี่ อันนี้คือเนื้อของเขานะ ไม่เหลือง เริ่มที่จะเหลืองนะคะ แต่ว่าเราจะมาลองดู ชิมดูนะคะว่าน้องจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างน้อยก็คือได้กลิ่นบัวหิมะค่ะ You want to try love? No? ความหวานยังไม่ได้ แต่ความกรอบได้แล้ว แล้วก็ความหอมของบัวหิมะได้แล้วนะคะ พี่น้องคะ จริงๆเนี่ยบัวหิมะนะ หลังจากที่เราปลูกนะ ปกติที่เมืองไทยเขาจะปลูกเดือน หลังจากที่เดือนธันวาที่จะถึงนี้นะ เขาก็จะลงดินลงหัวดินหมดละ แล้วเขาจะขุดจริงๆเนี่ยก็คือประมาณหลังจากเดือนธันวาลงแล้ว อีก 9 เดือนแล้วค่ะ เขาถึงจะเหมือนผู้หญิงท้องคนหนึ่งเลยนะคะ พี่น้องคะ ดังนั้นเขาถึงจะขุดนะคะ แต่ช่วงนี้ที่บ้านเรานะ เขาจะขุดบัวหิมะแล้ว เดี๋ยวประมาณอีกวันสองวันเนี้ย ร้านที่เมืองไทยแม่อ้อมนะ เขาก็จะเปิดขายบัวหิมะแล้วนะคะ แม่อ้อมก็เลยอยากจะซื้อบัวหิมะที่นี่มาลองดูว่ามันอร่อยแค่ไหน ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะ อร่อยแค่นี้เราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วที่ได้กลิ่นแล้วก็ได้ลอง อ่ะพี่น้องคะ แม่อ้อมมีเกมให้เล่นนะคะ ถ้าใครที่ทายถูกนะ ว่าคำถามของแม่อ้อมต่อไปนี้ ถ้าใครที่ทายถูกนะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะมา ที่เมืองไทยแม่อ้อมเนี่ยทำสวนเอบิวใช่ไหมคะ ใครที่รู้ว่าราคากล่องนี้เท่าไหร่นะคะ พี่น้องคะ เท่าไหร่นะ ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องเนี้ยนะคะ เท่าไหร่นะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ มีแค่ไม่กี่หัวนี่เอง ทายดูนะ 1 กิโล 2 ราคาเท่าไหร่ ไม่ต้องเป็นเงินปอนด์ก็ได้ค่ะ ขอให้เดาเป็นเงินไทยมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะเอาคนที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ที่สามารถใกล้เคียงกับราคาที่แม่อ้อมซื้อที่นี่นะคะ กิโล ราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์ใต้โพสต์ของแม่อ้อมได้เลย เดี๋ยวแม่อ้อมจะมาจับฉลาก ถ้าใครที่ทายถูกนะคะ พี่น้องค่ะ ทักมา เดี๋ยวแม่อ้อมส่งเอบิวนะคะ เอบิวจากสวนเกษตรขยันดีแม่สายไปให้กินฟรีๆ 1 กิโลนะคะ ลองทายมานะคะ แม่อ้อมให้เวลาประมาณวันนี้วันที่ 28 เนาะ 28 เดือนกันยา เอ้ย ไม่ใช่ พฤศจิกายน แม่อ้อมให้เวลา 2 อาทิตย์นะคะ พี่น้องค่ะ ต่อจากนี้ไป 2 อาทิตย์นะ ถ้าใครที่คอมเมนต์ถูกแล้วก็กี่กิโล จากตรงนี้กี่กิโล แล้วก็ราคา เดามาเลย เป็นเงินปอนด์ก็ได้ เงินไทยก็ได้ เดามา ถ้าใครที่เดาถูกนะ คำถามแค่สองอย่างเอง แม่อ้อมส่งเอบิวฟรีๆ ให้ 1 กิโลเลยค่ะ 1 กิโล เอบิว 1 กิโลก็ประมาณ 300 บาทนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่ง เดี๋ยวแม่อ้อมจะส่งให้กินฟรีๆ ใครที่ตอบถูก นี่คือสำหรับลูกเพจของแม่อ้อมที่ติดตามแม่อ้อมนะคะ มีเกมให้เล่นสนุกๆ ค่ะ คลายเครียดค่ะ โอเคนะ ขอแม่อ้อมกัดกินก่อนแล้วกินก่อนนะคะ เพราะว่าบัวหิมะถ้าเราปอกแล้วเราไม่กินนะ น้องก็จะดำค่ะ แล้วก็จะไม่น่าดูนะคะ พี่น้องคะ อื้อหือ ความหวานไม่ได้ ความกรอบ ความหอมได้แล้ว แล้วก็บัวหิมะนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ที่นี่ก็ได้ชิมแค่นี้ก็บุญแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอเคแล้ว